สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์น้ำมันนวด ใครที่เป็นปวดหัวปวดไมเกรนนะคะ เส้นเอ็นตึงนะคะฟกช้ำดำเขียวนะคะ เราจะมีทั้งแบบขวดเล็กๆเนี่ยจะเป็นแบบลูกกลิ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ หยดทามือนะคะนี่เป็นแบบสเปรย์นะคะก็อันนี้ก็เป็นหัวปั๊มนะคะ มาดูนะคะ การใช้งานง่ายๆ อันนี้ขนาด นะคะ 10 มิลลิลิตรนะคะ 10 มิลลิลิตรนะคะ ขวดแบบพกพานะคะ ใช้งานง่ายนะคะ เป็นแบบลูกกลิ้งนะคะ เป็นแบบลูกกลิ้ง เวลาจะใช้แล้วก็คว่ำมันลงนะคะ คว่ำเพื่อให้น้ำมันมันลงนะคะ เราก็สามารถที่จะมาทาขมับเราได้เลยนะคะง่ายๆอยากสูดดมนะคะ หรือว่า เอ็นปวดกล้ามเนื้อนะคะ นี่เราก็ทาเสร็จแล้วเราก็ นวดได้เลย นวดได้เลยนะคะ นวดได้เลย ปวดเมื่อยตรงไหนเราก็ทาตรงนั้นเราก็นวดนะคะ นวด ก็จะ น้ำมันก็จะซึมเข้าสู่ผิวเรานะคะทำให้กล้ามเนื้อเราผ่อนคลาย ใครที่ออกกำลังกายนะคะ บ่อยๆนะ ชอบปวดกล้ามเนื้อนะคะ เอาไปลองใช้ดูนะคะ เพราะมีส่วนสกัดสำคัญอยู่คือมีน้ำมันไพลนะคะน้ำมัน ขมิ้นชันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญน้ำมันกัญชานะคะ เราสกัดจากดอกเลยนะคะ จะทำให้เรา รู้สึกผ่อนคลายนะคะ นวดนวดไปเนี่ยอาจจะหลับคามือได้เลยนะคะ แล้วก็สดชื่น เพราะว่ามีส่วนผสมของ กานพลู เมนทอลการบูร พิมเสนนะคะ นี่นะคะขวดเล็กๆเนี่ย เราใส่สมุนไพรแบบเต็มๆให้ทุกท่านเลยนะคะ มาดูอีกขนาดหนึ่งนะคะ หลอดที่อยากแนะนำก็คือตัวนี้ขนาด 30 มิลลิลิตรนะคะ ใช้งาน ง่ายเหมือนกันนะคะ เป็นลักษณะเหมือนสเปรย์น้ำหอมนะคะ เป็นสเปรย์ นะคะ เนี่ย สามารถฉีด เราก็สามารถนวดคลึงได้ มีปวดคอแล้วก็ฉีดตรงคอนะคะ แล้วก็นวดสเปรย์ตรงคอนะคะ แล้วก็นวดนวดไปเลย ง่ายๆ ใช้งานง่ายๆนะคะ สดชื่นมากเลยนะคะ ปวดเมื่อยตรงไหนนะคะเราก็ฉีดตรงนั้นแล้วก็เราก็นวดนะคะ โอ้ผ่อนคลายมากนะคะ ลองดูนะคะ ขวดนี้นะคะ 30 มิลลิลิตรเป็นแบบสเปรย์นะคะ แล้วก็ขวดนี้10 มิลลิลิตรเป็นแบบลูกกลิ้งนะคะ เป็นแบบลูกกลิ้งใช้งานง่ายๆนะคะ ไปลองใช้ดูนะคะ เอาไปลองใช้ดูนะคะ ทั้ง 4 ขนาดเลยนะคะ สะดวกแบบไหนก็เลือกซื้อไปเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ น้ำมันนวดกัญชาจาก อีเดน by อนุสรานะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ